สวัสดีครับ การดึงข้อมูลสรุปรายงานนะครับของเครื่องสแกนรุ่น MB10 นะครับด้วยแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ตัวนี้ นะครับ อย่างแรกเรานำ ยู เอส บี มาก่อนนะครับ มาทำการเสียบเข้าด้านข้างของเครื่องสแกนตัวนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย นะครับผม จากนั้นทำการกด M slash OK ขวาล่างตัวนี้ทำการเข้าเมนู นะครับ เลื่อนมาใช้เมนูที่เขียนคำว่ารายงานตัวนี้นะครับ กดลูกศรเลื่อนลงมากดลูกศรด้านข้างแบบนี้ได้เลย นะครับ เข้ามาเมนูที่เขียนคำว่ารายงานนะครับ จากนั้นกดโอเค จะมีหัวข้อที่เขียนคำว่าดึงรายงานเวลาทำงานนะครับ ตัวนี้ สามารถกดโอเคเข้าไปได้เลย ตัวเครื่องจะถามนะครับ เข้างานนะครับ ให้เราใส่วันที่เริ่มต้องการได้เลย นะครับ วันปีละเครื่องสแกนจะเรียงด้วยปีเดือนวันนะครับ สามารถกำหนดได้เลยแบบนี้นะครับ กดลูกศรขึ้นลงได้เลย จากนั้นทำการกดโอเค หัวข้อจะเปลี่ยนเป็นออกงานนะครับ ก็คือวันสิ้นสุดที่ต้องการดึงข้อมูลนะครับ ถ้าเราต้องการถึงวันนี้เราก็กำหนดได้เลยนะครับผม นะครับ สามารถกดลูกศรเคลื่อนลงขึ้นลงเลือกวันที่วันเดือนปีได้เลยนะครับ จากนั้นกด โอเค แบบนี้ นะครับ ระบบจะทำการดึงข้อมูลลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าดึงข้อมูลสำเร็จนะครับ ให้เราทำการกดโอเคได้เลย จากนั้นทำการกด อี ซี นะครับ ออกมาได้เลยครับ แล้วก็ดึงแฟลชไดรฟ์ ถอดออกได้เลย